กดโดนไม่โดนครับ ว่าไง
อะไรอ่ะ
ฮะ
งง
ไม่ต้องงงเลย
นึกว่ากดโดน ฉันขอ
มันเบื่อ
ฉันขอ เมื่อคืนนี่อะไรอะถ่ายอะไรอะ
อะไร อะไร
หูฟ้า ทำไมไม่มีหน้าหนูหนูไลฟ์เพื่อ
มา ไม่รู้ เหงา
อะไร
ไม่ได้เหงาอ่ะมันเบื่อ
เหงา
อยู่บ้านไม่มีอะไรท
เออเจ๊ก็เลยออกมากินกาแฟ
ำมันร้อนอ่ะก็เลยอยู่บ้าน
อันนี้ก็คืองงก็ไม่รู้จะคุยอะไรด้วย น้อง saveG อยู่ไหนคะตอนนี้เดี๋ยวเราเป็นพิธีกรให้เอง
อยู่บ้านครับผม
บ้านที่ไหนคะที่แพร่หรือว่าที่กรุงเทพคะ
ที่เชียงใหม่ครับ
ถามจริง มาเดิมนำไปเลยลูก
อันนี้คือทำอะไรเนี่ย
กำลังเดินไปร้านกาแฟเพิ่งจอดรถเมื่อกี้เลยอะ
เออใครอ่ะ
มากับน้องสมาร์ทน้องสมาร์ทเป็น ถือว่าเป็นเพื่อนแหละ น้องเป็นตากล้อง
อ๋อเป็นรูปว่างั้น
ไม่อะมากินกาแฟตั้งแต่มากินกาแฟน้องมาร์ทบอกกาแฟดี
อยากกินกาแฟบ้างเลย
เออเซฟฉัน ยังไม่มีใครรู้เลยว่าฉันตัดผมสั้นก็คือแกไลฟ์ก็คือทุกคนรู้แล้วงง
ทุกคนรู้
ฉันก็ลืม แฟนคลับรู้อ่ะ
ทุกคนรู้ เออไปหากาแฟกินดีกว่า
เออไปลุกไปอาบน้ำไป
ได้ ได้เป้าหมายในวันนี้ละ
เออตามเจ้มา
อืมที่เชียงใหม่อะนะ
ใช่ วันนี้วันอะไรอ่ะ
พูดเหมือนไปได้หรอ อันนี้วันอังคาร
อ๋อ เออไปไปได้ละไปอาบน้ำไป
มากรุงเทพมา
เรา กรุงเทพเหรอน่าจะตอนปลายเดือนนี้มั้ง น่าจะนะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ อ่า ได้เจอกัน
ก็คือทุกคนจะสาปฉันไหมฉันแบบไล่ให้แกไปอาบน้ำ
บ๊ายบาย ไม่เขาเรียกว่าเดี๋ยวไปกินกาแฟหากาแฟกิน
ขอโทษค่ะ บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายครับ
ครับ
ฮัลโหลทุกคน มันเช้าแล้วใช่ไหม มันเช้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเปิดม่านกัน โอ้ย <laughs> สว่างไหม วันนี้วันเกิดเราอวยพรหน่อยสุขสันต์วันเกิดนะครับแป้งสุภาวิดา เพิ่งจะเที่ยงแล้ว อันนี้พูดอันนี้คือเซฟก็กินข้าวแล้วนะ กินเสร็จก็ มา นอนตีพุงอยู่ มีใครดูอยู่มั้งเนี่ย ก็คือมีพี่ออมคนเดียว ก็คือ FC มากเนี่ย จริงพี่ออมรอด่าอยู่ รู้จักพี่ออมได้ไงอ๋อรู้จักอ๋อนานมากแล้วครับ ตั้งประมาณ5 ปีได้แล้วมั้ง วันนี้ ตอนที่ลง story ก็คือตื่นแล้วนะตอนนี้แบบ <sighs> อยู่บ้านครับ งั้น อืม อ่า อ่า ไม่นอนดีกว่า อืม ตั้งแต่เสร็จเป็นน้องหัวเกรียน หัวเกรียนจริง ช่วงเรียนรอดอ Talk with Save เหรอ Talk with Save 1 ชั่วโมงได้ไหมครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน เริ่มจากอาบน้ำก่อน เมื่อเช้ากินกะเพราเนื้อครับ แต่สั่งแกร็บ โอเคนะทุกคน ไว้คุยกัน ในทวิตก็ได้ ตอนนี้ <laughs> เจอกันครับกินข้าวด้วย